ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ อากาศดีครับ เช้าๆนี้ออกมาต่อนกเขาครับ ก็ นะครับเปิดลำโพงไว้ตรงต้นไม้ต้นนั้นนะ ต้นสะเดาครับระยะสามสิบเมตรครับ มีนกเขาใหญ่ร้องอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็ติดตามดูครับว่า มันจะเข้ามาให้ยิงไหมครับ ครับมีขันเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ ฝั่งซ้ายนู้นประมาณ เกือบสองร้อยเมตรฮะ ได้ยินอยู่ตัวหนึ่งครับ ส่วนทางนู้นครับ ฝั่งโน้นประมาณร้อยกว่าเมตรนะ มีอีกตัวหนึ่ง มาดูครับว่าตัวไหนจะเข้ามาก่อนฮะ โดนแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับ ครับตอนแรกคิดว่าไม่อยู่ครับ เห็นหงายไปได้ยินเสียงดังตุ๊บครับ นี่ครับมาล่วงอยู่นี่ครับ โดน ท้องครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวที่ร้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ได้ยินเสียงที่หลังแต่เข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวนั่งซุ่มต่อครับ นกนกเอี้ยงครับ ระยะสามสิบเมตรครับ ครับเดี๋ยวย้ายหมายครับ ได้ตัวเดียวไม่ยอมเข้ามาอีกเลยครับ โดนครับ ระยะ สี่สิบเมตรครับ หลังหายไปเลยครับ นกเขาชวาครับ ครับมา เข้าไม้ที่สองแล้วครับ เปิดลำโพงเรียบร้อยฮะ ระหว่างเดินมาก็ได้นกเขาชวาอีกตัวหนึ่งครับ ทางซุ่มดูครับว่าจะมีเข้ามาไหม นั่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เงียบกริบ ไม่มีเสียงขันที่ไหนโต้ตอบเลยครับ เดี๋ยวเก็บของก็เดินเลาะหายิงนกเขาชวากลับครับ บังใบไม้ครับ น่าจะเป็นตัวผู้สองตัวกำลัง ตีกันนะ มุมยิงไม่ได้เลยครับ พอนิ่งก็บังกิ่งไม้ เจ็ดเฉียด โดนตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ไหน โดนทั้งสองตัวครับ โอ้ย ขนกระจายแล้วครับตัวที่สอง โดนตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ไหน โอ้ย ขนกระจายแล้วครับตัวที่สอง เดี๋ยวไปเก็บครับ มัวแต่ตีกันนะ ยิงไม่โดนก็ไม่หนีอ่ะพอยิงโดนตัวหนึ่งก็ ยังอยู่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกครับ ตัวที่สอง ยาลกฮะ อ๋ออยู่นี่ครับ ตัวนี้ตัวที่สองอ่ะ นี่ครับ สองแต้มครับต้นเดียว โอเคครับ วันนี้ได้ไปสี่แต้มครับ สายๆก็ลมเริ่มแรงแล้วครับ ผมต้องกลับแล้วยิงยากครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ